ไม่หล่อแต่อร่อย
ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับทีมงานไม่หล่อแต่อร่อยครับวันนี้จะมาทำเมนูครับเป็นเมนูกับแกล้มหรือเป็นกับข้าวก็ได้ครับปลาทูทอดราดพริกสดครับก็มาดูวัตถุดิบเลยครับว่ามีอะไรบ้าง หลักๆเลยครับปลาทูครับ งามๆครับแล้วก็มีโหระพา พริก ครับสีแดงสีเขียวนะครับแล้วก็รากผักชีกระเทียมนะครับ ปลาทูนี่คือผมล้วงไส้ เอาเหงือกออกเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยลงมือทำกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา บ้างนะครับ ก็ให้มันสุกง่ายหน่อย บ้างแล้วแต่ใครชอบครับจะเฉียงจะเอียง ได้หมด ดูทุกคนชอบ ถ้าใครชอบเผ็ดนะครับ พริกขี้หนูสวนแนะนำเลย เม็ดเล็ก แต่ตัวนี้ราคาพริกขึ้น ผักก็ขึ้นครับตัวนี้ครับตลาด นี่ครับจุดเตาก่อนให้มันร้อนนะครับ ให้แดงนะครับ เพื่อปลา จะไม่ติดกระทะนะครับ ให้ไฟปานกลางนะครับ ครับโอ้โห แตกใส่หน้าเลย ทอดปลาครับให้สุกทีละข้างครับ มันจะได้ไม่เละนะครับ ถ้าเรากลับบ่อยๆปลาเละแน่นอน ถ้าบ้านใครไม่มีเตานี้ก็ใช้ข้าวเทฟลอนครับ ใช้น้ำมันน้อยๆด้วยข้าวเทฟลอนครับทอดง่ายด้วย น่าจะได้เลยครับปลา ให้สุกทีละข้างครับเนี่ยมันจะออกมาดีครับถ้าเรากลับบ่อยๆเนี่ยเละ ไม่ต้องกินกันเลยครับพี่น้อง <laughs> ปลาทูบางแสนนะครับไม่ใช่ปลาทูแม่กลองครับเลยหน้าไม่หัก หลังจากที่เราทอดปลาเสร็จแล้วนะครับ ทำพริกนี้นะครับ พริกกระเทียมนะครับเตรียมไว้ครับ ถ้าใครชอบเผ็ดนะครับพริกขี้หนูสวนแนะนำเลย เผ็ดจริงๆ จะเอาไปโขลกก็ได้นะครับ หรือจะสับแบบนี้ก็ได้ครับแต่ผมชอบเป็นเม็ดๆมากกว่าถ้าโขลกมันจะละเอียด หยาบๆ ใส่รากผักชีนะครับ ใครชอบละเอียดก็ เนี่ยตามใจชอบเลยครับผมแบบ ให้มีเม็ดๆหน่อย น้ำซอสตัวนี้สามารถ ใส่กับปลากระพงปลาเก๋า ได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลาทูราดพริกสด อะไรก็ปลาทูราดพริกสด แนะนำ ทำปลาอย่างอื่นก็ได้ครับ ไม่ใช่ว่าปลาฉลามปลาวาฬมาทำนะครับ แนะนำอย่า โอเคน่าจะได้แล้วครับเนี่ย ให้หอมนิดนึงครับแล้วก็ ผมใส่เหล้าจีนหนึ่งครับนิดนึง ลงมานี่พอดีเลย ซอสปรุงรสนะครับ โอ้ กล้องนะครับ ใส่ น้ำมันหอยนิดนึงครับโซเดียมเยอะๆก็ได้อร่อย ก็ ชูรสนะครับครึ่งช้อน น้ำตาล นี่ออกหวานๆนิดนึงครับ กินก่อนเลย ใบโหระพานะครับ ราดเลย ไม่ใช่ราดเลยครับราดตัวปลา สักครู่ครับแป๊บนึง ใส่แต่งหน้าจานนะครับไก่งานเพราะขน คนงานเพราะแต่งนะครับ ว้าว เหมือนคนนะครับอาหาร โอเคครับ ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูปลาทูทอดราดพริกสดนะครับเป็นเมนูง่ายๆครับกินกับข้าวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันมากนะครับ หรือจะมีน้ำมะตูมสักแก้วหนึ่งแบบฟองนะครับทีเด็ดเลยถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับตอนนี้ยอด sub น้อยมากครับแต่ก็สู้ครับ เพราะใจมันรักครับเดี๋ยวจะทำคลิปเด็ดๆและคลิปอาหารที่ว่าตามภัตตาคารเดี๋ยวร้านข้าวต้มพวกนี้ครับผมจะทำมาไปเรื่อยๆครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดระฆังก็ได้ครับกดกระดิ่งเล็กไปใส่ระฆังมาเลยครับหลังคาโบสถ์ให้กรอบๆหน่อยโอเคครับไว้เจอกันสำหรับคลิปหน้านะครับสำหรับทีมงานไม่หล่อแต่อร่อยก็ขอบคุณมากครับที่ FC ที่ติดตามมาตลอดไว้รอเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ